ต้องถ่ายไม่หลาวมาทีละคน โผล่มาทีละคนอยู่ ตาย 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 กูวันนี้ถ่ายกันบอบลบกันเป็น 10 คลิปเลย
เต็มเร็วมึง ทำตัวได้มาละ
มาอย่างเดียว
กี่ตัว
เออ หมาก 10 กว่าตัว มีปลากัดขายนะครับ
อ๋อ เราได้หมายใกล้ต่อ
เดี๋ยวพาไปดูครับ เยอะแยะมากมาย ในขวดในอะไรนี่มีทั้งนั้นนะครับ รกเลยนะครับ บรรยากาศบ้าน มีทุกขวดนะครับ มาไหนมึงอะ โอ้ มาสี่คน มาสี่คน พามาดูคอกไก่ครับ ไก่ชน ไก่ชน มีขาย ปลากัดขายนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม โอเคครับ แน่ต่อไปแน่ เดี๋ยวเล่นกีตาร์อีกเดี๋ยว อ๋อ โอเค โอเค ใส่กูใส่ก่อน ใส่ไปนะ จะไปไหนกันนี่ บรรยากาศรอบๆ สบายมากครับ
ไก่บอกมัวว่าวัน ไก่บอกมัววันต้องไม่ออกลา
ฝนตก
ไก่บอกต้องไม่ออกลา
สนใจปลากัดติดต่อได้นะครับ
กูเลี้ยง มึง พูด ไอ้ป้ายเลี้ยง มึงคือไก่ ไก่แล้วก็
วันนี้หรือวันรุ่งไหม เออ วันรุ่งไหม เดี๋ยว
ก็ไก่ครับ ไก่รักตัวนี้โยก ไก่จะไปอยู่บราซิล โอเคครับ
นิดเอง